สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้าคุณพระเนาะ ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งพอมีความคืบหน้า เราก็นำมาเล่าสู่กันฟังกันดีกว่านะคะสำหรับใครที่รักแล้วก็คิดถึงเจ้าคุณพระก็สามารถร่วมกันแสดงความรู้สึกร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า โดยก่อนหน้านี้นะคะ ขอย้อนกลับไปที่ข่าวสารก่อนก็แล้วกัน เพราะว่ามีการเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมในโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ ธรรมนาวาวัง นี่ต้องบอกก่อนอาจจะมีความเปลี่ยนนิดนึง อาจจะมีความแตกต่างสักนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครตั้งใจฟังดีๆ มี่จะอ่านว่าธรรมนาวาวัง แต่พอเราได้ไปฟังที่ต้นทางนะ ส่วนใหญ่เขาจะพูดคำว่าธรรมนาวาวัง ก็คือจะเน้นคำว่าธรรมนาวาวัง <laughs> มันจะไม่เหมือนกันของเรานี่คือจะรวดเดียวไปเลยธรรมนาวาวัง ไม่ใช่ คือธรรมนาวาวังนะ <laughs> โอเค ในภาคประชาชนรุ่นที่สี่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เห็นเขาได้ลงเอาไว้ว่ายอดลงทะเบียน ธรรมนาวาวัง ที่เชียงใหม่ตอนนี้ สี่พัน คนไปแล้วนะคะ ใกล้เต็มให้รีบลงทะเบียน อันนี้ก็น่าจะเป็นการย้อนแย้งกับในสิ่งที่แฟนคลับของทางพระราชินีเขาได้ต่อต้านมาโดยตลอดเนาะ บอกว่าธรรมนาวาวังจะต้องล่มสลายในที่สุด เพราะว่าเป็นการแอบอ้างในหลวงโดยจริงๆแล้วในหลวงนั้นไม่ได้ทราบหรือว่าไม่ได้ล่วงรู้ถึงนัยยะสำคัญการสอนอะไรต่างๆที่มันไม่ได้อยู่ในร่องในรอย อันนี้เราพูดแทนเขานะ ที่เขาพยายามที่จะตรวจสอบแล้วก็บอกว่าเป็นการผลาญเงินในหลวง เป็นการละลายเงินไปโดยที่ว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรแถมยังเป็นบ่อนทำลายของชาติความมั่นคงศาสนาอะไรก็ตาม แล้วก็บอกว่าสุดท้ายแล้วอาจารย์ต้นแล้วก็ทางเจ้าคุณพระนั้นต้องเข้าคุกนะ เออเขาก็บอกแบบนี้แต่ว่า จากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้เราก็เห็นถึงความก้าวหน้าของธรรมนาวาวังจริงๆนะ มันมีการเผยแผ่ไปทั่วประเทศไทยแล้วก็มีไปต่อยอดที่ต่างประเทศด้วย รวมทั้งพระอาจารย์ต้นก็ยังได้เข้าไปในรั้วในวังเข้าไปรับใช้เข้าไปเทศ มีความเติบโตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแล้วปัจจุบันนี้ ขออนุญาตแจ้งข่าวอัปเดตนิดนึง เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีบอกไปใช่ไหมคะว่า สี่พัน คนรีบหน่อย แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อสองวันที่ผ่านมามีการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ ขณะนี้ผู้สมัครเข้าร่วม โครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชน ในรุ่นที่ สี่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม เต็มจำนวนเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก สำหรับผู้ที่พลาดการลงทะเบียนในครั้งนี้ สามารถรับชมผ่านการถ่ายทอดสดทางเพจธรรมนาวาวัง เรือหลวงแห่งธรรมได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีการประกวดธรรมะถวายสังฆราชาด้วย มีระยะเวลาในการจัดกิจกรรมนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศา หรือว่าสมเด็จพระสังฆราช ถ้าใครสนใจเข้าร่วมประกวด เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวก็สามารถเข้าไปดูในเพจธรรมนาวาวังได้
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
ขอถวายเป็นพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี
ในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมจิตอธิษฐานถึงพระรัตนตรัย ถวายเป็นพระพรชัยมงคล
ขอพระองค์
ขอพระราชินีทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ยิ่งยืนนาน
พระเจริญยิ่ง
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงพระเกษม
ด้วย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมเดชะ
ขอ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เจริญยิ่งยืนนาน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
จากการประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็ทำให้ทางกลุ่มแฟนคลับของพระราชินีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องดึงพระราชินีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งๆที่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็พูดเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ต้นหรือว่าโครงการธรรมนาวาวังนั้น ไม่ได้รับการยอมรับหรือว่าไม่ได้รับการส่งเสริมจากในหลวงพระราชินีหรอก แต่ว่าเป็นการแอบอ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วท่านทรงพระเมตตา ท่านก็ไม่ได้เข้ามาดูแลรายละเอียดอะไรทั้งหลายแหล่ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะมีการประชาสัมพันธ์แล้วจ้ะ เขาบอกว่าขอเชิญประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชน รุ่นที่สี่จังหวัดเชียงใหม่ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ ที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอเชิญชวนร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่านี้ร่วมกัน โอ้โห เห็นไหมคะว่าก็เป็นโครงการที่เหมือนกับว่าในหลวงพระราชินีนั้นก็เข้ามาเป็นองค์อุปถัมภ์อย่างเต็มตัวเลยหรือเปล่า เพื่อนๆคิดอย่างไรต่อกรณีนี้สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าแปลกมาก เพราะว่าเราก็เพิ่งจะได้ทราบเหมือนกัน มีคนมารีวิวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้มีกล่องจุ่มพระราชทาน ฟังดีๆนะคะ ไม่ใช่กล่องสุ่มพระราชทาน กล่องจุ่มพระราชทานจ้ะ เป็นกิจกรรมโดยใช้ชื่อว่าธรรมะถวายราชินี เผยความหมายและสิ่งของภายในแต่ละกล่อง และภาพการ์ตูนพระราชทานอันลึกซึ้ง ทุกสิ่งล้วนสื่อถึงแนวทางธรรมะนาวาวัง ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ระลึกถึงทางพ้นทุกข์ในชีวิตประจำวัน สำหรับผู้ที่ได้รับกล่องจุ่มแล้วขอเชิญร่วมบอกเล่าความรู้สึก อันนี้เขาก็มีการประชาสัมพันธ์ให้มีการโพสต์ผ่านทางด้านช่องทางโซเชียลจะได้เป็นที่รับทราบโดยทั่วกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราโครงการธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวกล่องจุ่มพระราชทาน ที่รับจากกิจกรรมระลึกพระรัตนตรัยถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ
อ่าครับ
ทีนี้ผมอยากรู้แล้วครับพี่ว่าข้างในกล่องที่อยู่บริเวณนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับพี่ฟิล
อ่า ของรางวัลในกล่องของเรานะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่สามอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งกระบอกน้ำนะครับสองพัดลมนะครับ และสามตัว secret ของเรานะครับ ร่มนะครับ ซึ่งร่มเนี่ยผลิตมาจำนวนจำกัดนะครับก็จะมีหลากหลายสี
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด อ่าให้ชมของข้างในเลยนะครับ
ครับ
มาเริ่มกันเลยครับ อ่า มาแล้วครับน้องปากกาย
ครับ อาจจะเห็นว่าของทั้งสามอย่างเนี่ยมีทั้งภาพวาดพระราชทานลวดลายที่สวยงาม สามารถพกพาไปได้ทุกที่ และทั้งยังมีความทนทานและแข็งแรงด้วยนะครับพี่ฟิล
ไม่ได้มีแค่ลวดลายสวยงามและความแข็งแรงนะครับ ของแต่ละชิ้นเนี่ยมีความหมายด้วยนะครับ
โอ้อย่างแรกเลยนะครับ กระบอกน้ำ
สำหรับกระบอกน้ำนะครับ แน่นอนว่าใช้ดื่มน้ำนะครับ เมื่อร่างกายเราเนี่ยมีความร้อน เราก็ใช้น้ำในการดับร้อนนะครับ แต่ถ้าในจิตใจของเรามีความทุกข์ เราก็ใช้พระรัตนตรัยในการดับทุกข์ได้ครับ
คุณลูกโลกเป็นตัวแทนของขันธ์ห้า คุณแก้วตาเป็นตัวแทนของสัมมาทิฏฐิ ภาพแก้วตาลูกโลกเติมน้ำ สื่อถึงการเติมพระรัตนตรัย เติมกุศลลงในจิต เดิมจิตใจเราที่เคยขุ่นมัวด้วยความทุกข์ หรืออกุศลใดๆก็ตาม เหมือนแก้วน้ำขุ่นที่มีตะกอนอยู่เต็มแก้ว เมื่อหมั่นเติมน้ำดี คือเติมพระรัตนตรัยลงในจิตบ่อยๆ จิตใจที่ขุ่นมัวก็จะเริ่มจางคลายลง เป็นจิตที่สดใส เป็นกุศลจิต คือจิตที่พร้อมในการรู้ตามธรรม คือเห็นทุกข์ รู้ทุกข์ และจะไม่เข้าไปเป็นทุกข์นั้น
ต่อมาพัดลมล่ะครับ
สำหรับพัดลมนะครับ ก็ทำให้เย็นกายมากขึ้นนะครับ เมื่อเราร้อนเราก็หยิบพัดลมขึ้นมาใช้ พัดลมเนี่ยดับร้อนได้แค่ภายนอกนะครับ แต่ถ้าจะดับร้อนภายในใจ ก็ต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยนะครับ เป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยนะครับน้องประกาย
ครับพี่
ภาพแก้วตากอดลูกโลก สื่อถึงการมีสัมมาทิฏฐิ พิจารณาดูขันธ์ห้า คือกายกับใจเรานี้ ว่าเป็นเพียงก้อนทุกข์ มีเกิด แก่ เจ็บ ตายเป็นธรรมดา มีเกิดขึ้นมา ตั้งอยู่ได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ดับไปในที่สุด ไม่มีประโยชน์ที่จะยึดถือความเป็นตัวตนนี้ว่าเป็นของเรา เป็นตัวเรา ฝึกพิจารณาบ่อยๆ แล้ววันหนึ่ง เราจะสามารถละความยึด ความมี ความเป็นจากตัวเราได้ แล้ววันนั้นเราจะสามารถเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง
มาถึงชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะครับพี่ฟิล
ครับ
ร่มครับ
สำหรับร่มนะครับ การที่มีร่มติดตัวไว้ก็เหมือนกับการที่มีพระรัตนตรัยอยู่ในใจ ฝนที่ไม่รู้ว่าจะตกวันไหนก็เหมือนกับชีวิตของคนเรานะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างในอนาคต การที่มีร่มหรือมีพระรัตนตรัยอยู่ในใจนะครับ ก็มีไว้ย่อมดีกว่าไม่มีแน่นอนครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสิ่งของทั้งสามชิ้นจากกล่องจุ่มพระราชทาน ผมหวังทุกท่านจะชอบในสิ่งของพระราชทานจากกล่องจุ่มของเรา และเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับการระลึกพระรัตนตรัย และการมีพระธรรมคำสอนอยู่ภายในใจนะครับ
ครับ ในโอกาสนี้ผมก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านนะครับ ติดตามเพจของเรานะครับ โครงการธรรมนาวาวังนะครับ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งจะมีมาแน่นอนนะครับ สำหรับท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ และได้รับกล่องจุ่มพระราชทานไปเรียบร้อย ผมก็อยากให้แต่ละท่านนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้กับพวกเราดูบ้างนะครับ ว่ามีใครได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็อยากทราบเหมือนกันครับว่าใครจะได้ตัว Secret ไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีใครที่ได้รับกล่องจุ่มพระราชทานก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ ต่อมาเรามาดูที่ข่าวนี้นะคะ ที่ภาพนี้หลายๆคนคงจะได้เห็นว่าเอ๊ะเป็นรูปที่เจ้าคุณพระนั้นคุยอยู่กับใคร รูปนี้เป็นรูปของคุณอังคนางชาลตันนำของฝากจากประเทศอังกฤษในโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โคกหนองนาแห่งศรัทธาประเทศอังกฤษสวนเกษตรผักสวนครัวรั้วกินได้เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณอังคนางได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยว่าท่านเจ้าคุณพระได้ปรารภถามถึงโครงการโคกหนองนาแห่งศรัทธาประเทศอังกฤษและให้กำลังใจในการทำโครงการพร้อมให้นำการระลึกถึงพระรัตนตรัยเข้าไปสู่โครงการด้วยท่านฝากขอบคุณและให้กำลังใจทีมงานสืบไปด้วยค่ะรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นรูปภาพนะคะสวนอะไรต่างๆของคุณอังคนางอันนี้ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นการเผยแพร่โครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจโคกหนองนา แห่งศรัทธาที่ประเทศอังกฤษนะคะมีการทำผักสวนครัวรั้วกินได้แบบจริงจังเลยก็น่าจะเอาไปฝากเพื่อนพี่น้องนะคะที่ไปในงานนั้นด้วยแล้วก็เอาของไปฝากเจ้าคุณพระด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นการข้ามประเทศกันเลยทีเดียวเราก็ได้เห็นนะคะว่าเขาก็ถือโอกาสเข้าไปเที่ยวที่ประเทศเยอรมนีด้วยต่อมาก็จะเป็นข่าวสารของคุณหญิงแม่ปราณีอุ่นพรม โครงการโคกหนองนาข้าราชบริพารท่าวังผาแปลงของคุณหญิงปราณีอุ่นพรมในเนื้อที่ เก้าสามศูนย์ ไร่อันนี้น่าจะหมายถึง เก้าร้อยสามสิบ ไร่หรือเปล่าบอกว่า เก้าสามศูนย์ ไร่ณบ้านอาหามหมู่ที่สามตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านในโครงการใน แฮชแท็ก ฮีโร่ฟื้นป่าน่าน โดยโครงการนี้ก็จะมีการเปรียบเทียบสามปรัชญาคือสังคมนิยมทุนนิยมและความพอเพียงเป็นศาสตร์ห้าระดับ หนึ่ง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง ทฤษฎีใหม่ๆ สาม วิธีปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ห้า การบริหารแบบคนจน ส่วนในภาพนี้ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์พระรัตนตรัยและการทักอารมณ์ มีการประชาสัมพันธ์เมื่อวานนี้ พระอุโบสถทศมราชบพิตร ณ วัดเกาะแก้ว ตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ถ้าออกเสียงอำเภอผิดขออภัยด้วยนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ในวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หนึ่ง ทรงเปิดแพรคลุมป้ายพระอุโบสถทศมราชบพิตร สอง พระราชทานพระพุทธนวราชบพิตร ณ วัดป่านาโศกหัง บ้านหนองดินดำ ตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของประสบนิกรชาวจังหวัดอำนาจเจริญอย่างล้นพ้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน อันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ที่จะมีการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าตอนนี้ทุกฝ่ายเลยก็จะหันมาจับในเรื่องของศาสนาเนาะ ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นเจ้าคุณพระหรือว่าทางในหลวงนั้นก็จะเป็นผู้เป็นองค์อุปถัมภ์ศาสนา แต่ว่าณตอนนี้คือทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ก็หันหน้าเข้าสู่ศาสนา อันนี้ก็เป็นข่าวที่เรานำมาฝากกัน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปฟังในคลิปนี้หวังว่า คนที่เป็นแฟนคลับของเจ้าคุณพระก็คงจะชื่นชอบมากๆ
ทางที่เดินคนเดียว ทางที่ไม่มีใคร ทางที่ต้องเข้าใจว่าโลกนี้มันคือความทุกข์เป็นเพียงของชั่วคราว เป็นเพียงสิ่งสมมติรู้ทันเท่านั้นก็จะอยู่ ความเห็นผิดของใจ รู้
สิ่งสำคัญคือรู้ สิ่งสำคัญคือมองโลกตามความเป็นจริง ทุกสิ่งสลายไม่มีอะไรคงอยู่ ละสิ่งสำคัญคือละ สิ่งสำคัญคือปล่อยวาง ทั้งกายและใจ ไม่มีอะไรเป็นของเรา เพราะความมีตัวเรา เพราะความมีตัวตน ใจนี้จึงสับสนและเปลี่ยมล้นไปด้วยตัณหา
เพียงแค่เห็นตัวเอง เพียงเห็นว่ามันเป็นทุกข์ เข้าใจความทุกข์ก็จะพบความสุขนั้น
รู้สิ่งสำคัญคือรู้ สิ่งสำคัญคือมองโลกตามความเป็นจริง ทุกสิ่งสลายไม่มีอะไรคงอยู่ ละสิ่งสำคัญคือละ สิ่งสำคัญคือปล่อยวาง ทั้งกายและใจ ไม่มีอะไรเป็นของเรา ทางที่เดินคนเดียว ทางที่ไม่มีใคร ทางที่รู้กายรู้ใจ จะสลายความทุกข์ให้หมด ไป
จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ได้รับฟังข่าวสารธรรมะนาวังรวมทั้งข่าวสารของเจ้าคุณพระด้วย ได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความรู้สึก อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น พร้อมกับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ